ล่าสุด สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสิบห้า ด่วนแจกเงินกลุ่มไหนบ้าง รอกำหนดวันโอนเงินแล้วรับคนละ สามพัน บาท สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะข่าวสารในวันนี้นะคะก็มาตอบแล้วนะคะสำหรับการแจกเงินพ่อแม่พี่น้องทุกกลุ่มที่สอบถามกันเข้ามาอนุวัฒน์จัดให้ตอบกันแล้วนะคะซึ่งใครที่ยังไม่ได้รับฟังก็รับฟังกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินนะคะที่จะได้รับกันคนละ สามพัน บาทรอบใหม่นี้นะคะรอกำหนดวันโอนค่ะส่วนพ่อแม่พี่น้องประกันสังคมนะคะที่ได้รับกันคนละ ห้าพัน บาทใครที่ยังไม่ได้รับนะคะจะได้รับอีกหรือไม่นะคะก็รับฟังไปพร้อมๆกันนะคะชัดเจนทุกกลุ่มค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับทุกคนอืม อร่อยไหมครับ อร่อยครับ อืม น้ำปลาร้าคักมาก คักคัก อืม น้ำปลาร้าคักมาก เดี๋ยวนะ ตาลาย <laughs> โอเค คนพิการได้ไหม เอ่อ คนพิการกลุ่มเปราะบางใช่ไหม กลุ่มเปราะบางก็รวมอยู่ในกลุ่มที่ทุกครั้งที่เขาให้อ่ะเขาให้ได้ใช่ไหม ถ้าอยู่ในกลุ่มนั้นก็ได้นะครับ คนพิการก็คือ ผู้ที่ได้รับต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ กลุ่มที่คุณได้ประจำอ่ะคุณก็จะได้นะครับ สองร้อยนะ เพิ่มกำลังซื้อเป็นจะแซ่บครับ อืม หกโมงเช้าครับ ลงได้เลยครับ ตามหา โอ ที พี กันหน่อยนะ คิวตามเลย มากินด้วยกันครับ ตามหา โอ ที พี กันหน่อยนะ อืม นี่ อ่ะ อันนี้หมดแล้ว ตามต่อด้วย ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ หุยโอ้ เพิ่งจะมีคนแรกนะเนี่ยที่บอกว่ายังไม่ได้ใช้ มีแต่คนใช้แล้ว อันนี้คือ สลัดทูน่าครับ อืม เพราะว่า ผมเริ่มเข้าสู่คอร์สคุมน้ำหนักแล้ว เนื่องจากอ้วนเกิน อย่างน้อยพันสองต่อชีวิตได้เป็นเดือนใช่ คือ มันอาจจะน้อยไปบ้างอะไรไปบ้าง แต่ว่าในความรู้สึกผมนะ พอมันมีคนละครึ่งอ่ะ เราก็จะรู้สึกว่า มันก็แบ่งเบาเราไปได้อ่ะถูกไหมผมตอนนี้เวลาไปไหนมาไหนมันติดนิสัยไหมติดนิสัย มีคนละครึ่งไหมถามร้านค้าเนาะมีคนละมีคนละ มาตราสามสามไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ล็อกดาวน์นะคุณพี่นะ อืม ปาโลปาโลชั่วโมงเดียวก็หมดอะไรสักอย่างหนึ่ง ปาโลอะไรอ่ะปาโลบางชนิดสองร้อยบาทชนิดแปดสิบชั่วโมงเดี๋ยวก็หมด อืมมันเขียนติดกันมาผมก็เลยไม่มั่นใจว่าเขียนอะไรถูกไหมฮะอ่ะเรากินสลัดทูน่าครับอืม กินไปพร้อมกัน จะได้ไม่อ้วน พี่อสมครับผมอธิบายในคลิปไปพอสมควรเนาะลองไปดูคลิปที่ผมลงไปให้เนาะ คือเข้าใจไหมครับว่าที่ประชุมครม.เนี่ยก็เหมือน คำสั่งการอ่ะ อ่าครม.อนุมัติก็คือมีคำสั่ง ให้เอาเงิน ให้กับอสมเนาะ ไม่ได้บอกวันนี้ แล้วกดเงินเงินจะไหลเข้าไปสู่บัญชีพี่อสมได้ถูกไหมบอกครม.อนุมัติแล้วทุกคนไปนั่งดูในบัญชีตัวเองเงินทำไมไม่เข้ามันยังไม่เข้าหรอกครับเพราะมันต้องผ่านกระบวนการทางธุรการก่อน คำสั่งมาวันนี้มันก็ต้องส่งเรื่องไปไหนส่งเรื่องไปสำนักงบประมาณงบประมาณถึงจะอนุมัติไปอะไรยังไงมันไม่ได้หมายความว่าครม.อนุมัติวันนี้แล้วพรุ่งนี้คุณได้เลยไม่ใช่ครับคุณต้องใช้เวลา สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวถ้าได้วันไหนผมบอกแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีให้กับพี่ๆอสมว่าเออเงินที่รอมานานตอนนั้นอนุมัติ เห็นอนุมัติในหลักการโอเคว่าอสมต้องได้แต่ยังไม่ได้บอกอนุมัติเงินไงวันอังคารที่ผ่านมาเอออนุมัติเงินพออนุมัติเงินเสร็จปั๊บต้องผ่านขั้นตอนทางธุรการไงครับใจเย็นๆอย่าใจร้อนครับ นะอืม ยืนยันสิทธิ์ไม่ทันวันที่หนึ่ง ทำยังไงคะก็ ยังทันอยู่นี่ฮะ ไม่จำเป็นต้องยืนยันสิทธิ์ในวันที่หนึ่งวันเดียวนะเขาให้ยืนยันสิทธิ์ก่อนถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์แต่ว่าคุณจะต้องใช้จ่ายอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน ตอนนี้ไม่ยืนยืนยันยังรีบไปยืนยันซะแล้วก็รีบแสดงสิทธิ์ของตนเองด้วยการใช้อะไรก็ได้ซื้ออะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งซื้อน้ำกินก็ได้อะไรก็ได้ที่ใช้ใช้คนละครึ่งอะฮะ ถูกไหมฮะ ไม่มีเราชนะจ้าแอปปลอม YouTube ปลอมเพจปลอมแชร์ปลอม ไม่มีแล้วนะ หมูโลละร้อยเจ็ดสิบแล้วเหรอ แพงเหมือนกันเนาะเอ๊ะแต่ก่อนมันสองร้อยไม่เหรอ อืมยังไม่ได้ใช้เลยรีบใช้ครับ ปลอมหมดครับปลอมปลอมอีพวกเราชนะเนี่ย ปลอมหมดครับอืม เราชนะลบทิ้งไปไม่มีในหัวแล้วนะครับกรุณาลบไปอย่าไปฟังร้อง YouTube ไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แจ้งตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ บอกปอทปิดไปหนึ่งเว็บมันก็โผล่มาอีกสิบเว็บอืม คุณหนุ่มเล่นเวทด้วยหรือเปล่าคะเห็นใน TikTok หืม ใน TikTok ทำไมอ่ะ TikTok พี่ผมเล่นเวทเหรอ ออกกำลังกายครับผมออกกำลังกายเพราะว่าตอนนี้กลับไปออกกำลังกายแล้วเพราะว่าตอนนี้เอ่อพุงเป็นพุงเป็นพุง <laughs> เอ่อลงไปดูเรื่องบัตรสวัสดิการนะ บัตรสวัสดิการอ่ะเขาบอกไตรมาสที่สามนู่นนะฮะมิถุนากรกฎานู่นตอนนี้ใช้ของเก่าไปก่อนนะบัตรสวัสดิการ อย่าเครียดเดี๋ยวทานไม่อร่อยอืม ก็ใช่แหละก็พยายามจะไม่เครียดเนาะแต่ถามมาทุกวันเลยครับผมก็ลงคลิปบอกทุกวันเนาะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าสมาชิกเนี่ยมันเหมือนเป็นเพจผมว่ามันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันถูกไหมมันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันมันอาจจะมีบางคนได้เข้ามาฟังผมตอนพูดหรือบางคนอาจจะไม่ว่างมาฟังเราก็ไม่เราก็ไม่ว่ากันนะผมก็พยายามจะอธิบายให้ อืม ใครใช้ไม่ถึงยี่สิบแปดเขาตัดสิทธิ์ครับเขาตัดสิทธิ์ครับ คนละครึ่งนะอันนี้พูดถึงคนละครึ่งนะถ้าใครเอ่อยังไม่ได้ใช้เลย เงินพันสองก็จะหายมาลายไปเลยนะฮะ ยี่สิบแปดนะฮะมิฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องไปใช้อะไรสักยี่สิบแปดสักสักนึกซื้อน้ำสักแก้วนึงอะ หาเงินมาเติมสักนิดสักหน่อยนะซื้อน้ำสักแก้วนึงเพื่อยืนยันว่าฉันจะใช้ถ้าคุณไม่ได้ใช้เงินคนละครึ่งของคุณ ก่อนวันที่ยี่สิบแปดสักครั้งใดครั้งหนึ่งนะหรือคือการยืนยันตัวตนของคุณในการใช้จ่ายเงินสิทธิ์ของคุณจะถูกตัดทันทีฮะเพื่ออะไรเพราะคุณไม่ใช้ไงเขาก็เลยเอาสิทธิ์เนี้ยเดี๋ยวไปให้กับคนอื่นถ้าสมมุติว่ามันมีคนลงทะเบียนเกินหนึ่งล้านคนสมมุติ เอ่อวันที่สิบเนาะวันพรุ่งนี้มีคนลงไปแล้วโอ้โหผลปรากฏว่า ล้านกว่าแต่มันได้สิทธิ์แค่ล้านเดียวมิฉะนั้นเนี่ยเขาจะเอา กลุ่มที่คุณไม่ใช้สิทธิ์เนี่ยไปให้คนอื่นเขาที่อยากจะใช้สิทธิ์ไงถูกไหมฮะมิฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากใช้สิทธิ์คุณก็ต้องทำตามกฎของเขานิดนึงฮะ น้ำมันไม่ลงหรอกครับทำใจได้เลยน้ำมันไม่ลงเนาะ น้ำมันตลาดโลกมันสูงขึ้นคุณนึกภาพ ตอนนี้หลายประเทศมันก็เริ่มจากขยับตัวจากโควิดฟื้นตัวมาแล้วเนาะ ถูกไหมฮะ แล้วประเทศที่ผลิตน้ำมันเนี่ย ก็บอกว่าฉันไม่เพิ่มนะฉันผลิตแค่นี้ จากความต้องการใช้มันเยอะขึ้น ถูกไหมมิฉะนั้นแล้วมันก็ต้องราคาแพงขึ้นเขาบอกแพงขึ้นเป็นประวัติการณ์เลยแล้วไม่ใช่แค่น้ำมันอย่างเดียว ต้นทุน เอ่อวัตถุดิบในการผลิตปุ๋ยผลิตยาทุกอย่างขึ้นหมดเลยฮะ อืม ไม่ทำอะไรเลยอ๋อโอเคอสมบางที่ไม่ทำอะไรแต่บางที่เขาก็ทำเหรอฮะมิฉะนั้นแล้ว อืม มันมันมันก็ไปว่าเขาไม่ได้เนาะเราก็ บางที่เขาก็หนักนะ ถูกไหมฮะ หนึ่งพันบาทของเขาเนี่ยไม่ใช่เงินเดือนนะครับอสมเขาเรียกว่าค่าค่าอะไรอ่ะ ผมไม่รู้มันมีศัพท์ของพี่ๆอสมเขาอ่ะเขามีประจำของเขาหนึ่งพันแต่ว่า คิดดูสิตื่นแต่เช้าอ่ะโควิดเขาก็เสี่ยงถูกไหมโควิดเขาก็เสี่ยงเขาก็ออกไปนู่นนี่นั่นตอนโควิดแรกๆคุณจำได้ไหมล่ะ บางคนอสมก็ติดโควิดไปเยอะหลายคนเหมือนกันนะฮะ อืมมิฉะนั้นแล้วก็ให้เขาไปเถอะไม่ใช่เงินเราเงินรัฐบาล เนาะอืม สวัสดีครับกินไปพร้อมกันครับตอนนี้ไม่ไม่แซ่บแล้วเปลี่ยนมากินจืดๆสลัดทูน่า อืม อร่อยครับอร่อย อืม นี่แหละผมนี้ คนที่ใช้บัตรแบบประชาชนแต่ อืมไม่น่าจะได้นะครับ ยี่สิบแปดเดือนนี้ครับ ยี่สิบแปดกุมภานะ นี่เท่านั้นแล้ว พรุ่งนี้ไปใช้สักนิดสักหน่อยซื้อน้ำสักแก้ว เติมเงินด้วยนะไม่ใช่ว่าเออจะไป ทานอาหารให้หน่อยนะคุณหนุ่มโอ้กินข้าวพร้อมกันครับ ขอบคุณทุกคนนะอันนี้เพจผมมันก็เหมือนแบบโอ้ผมเข้าไปอ่าน อ่าค่าป่วยการใช่ค่าป่วยการครับเออ คือผมเข้าไปอ่านใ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 นเม้นต์นะเวลาผมเลิกงานเสร็จอะไรเงี้ยคือบางทีกลางวันผมจะไม่มีโอกาสได้ไปนั่งตอบนะฮะ ผมก็จะมาดูกลางคืนบ้างหรือเช้าตอนเข้าห้องน้ำบ้าง มีพี่ๆในเพจ หลายคนน่ารักมากฮะช่วยกันตอบด้วย บางคนมีคำถามถามว่าอันนี้ได้ไหมอันนี้อันนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาสงสัยแล้วก็มีน้องๆหลายคนนะที่เป็นสมาชิกในเพจเนี้ยเข้าไปตอบให้บอกว่าขออนุญาตตอบแทนนะคะโอ้ผมกราบงามๆฮะขอบพระคุณมากขอบพระคุณมาก อืม ยี่สิบแปดกุมภาครับ ใช่เงินค่าป่วยการถูกไหมฮะ นั่นแหละขอบคุณทุกคนที่เข้าไปช่วยตอบแทนผมนะบางทีผมก็อาจจะไม่มีเวลาบ้างหรืออะไรบ้างนะน่ารักมากขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยขอให้ถูกหวยขอให้รวยทุกคนฮะ คนที่ตอบแทนเนาะ <laughs> บางทีผมไม่ได้ว่างตอบ อืมโอ้พี่พี่อสมอยู่เยอะเหมือนกันนะอายุเพิ่งจะสิบแปดเดือนมีนาไม่ทันครับ เอ่อคนละครึ่งก็คือสิบแปดปีบริบูรณ์เนาะนับจากวันที่ นับจากวันที่คุณจะลงสมัครมิฉะนั้นแล้วเนี่ย วันที่สิบเนาะ อืมคุณต้องครบวันที่สิบแปดวันที่เก้าไหมอ่ะถูกไหมมันต้องสิบแปดปีบริบูรณ์เนี่ยอืม อืมค่าเปิดการขอบคุณครับหนึ่งพันบาทซึ่งเอาจริง ผมก็รู้จักพี่ๆอสมหลายคนนะบางคนก็ ตื่นแต่เช้าอ่ะ เหมือนเงินเขาได้พันหนึ่งอ่ะแต่เขาทำงานให้คุณประมาณ เงินเดือนหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยหรือแสนหนึ่งอ่ะเพราะว่าตอนโควิดอ่ะ ก็ยอมรับว่าพี่ๆอสมหลายคนนะก็ทำงานหนักเสี่ยงก็เสี่ยงไม่นั้นให้เขาไปเถอะครับส่วนบางคน อาจจะถูกบางว่าไม่เห็นทำงานเลยนู่นนี่นั่นไม่เป็นไรครับ บางทีเราเขาทำแต่เราไม่เห็นเยียวยาสถานบันเทิงงวดสี่ได้เมื่อไหร่ จริงๆมันเริ่มได้แล้วฮะทยอยได้นะครับแต่ว่าเช็คเป็นรายบุคคลเนี่ย
ชัดเจนนะคะขอขอบคุณข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ติดตามข่าวสารข้อมูลความคืบหน้าให้กับทุกกลุ่มนะคะก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารค่ะคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ